สวัสดีครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ กำลังสร้างฉาก <laughs> ไว้ปลูกดอกไม้นะครับผม คือ พยายามจะทำ อะไรที่มัน ที่แคบๆให้มีที่ปลูกดอกไม้เยอะๆหรอครับผมเพื่อ IFC อยากทำตามก็ได้นะครับผม หลังจากวันนี้ก็มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ได้เหล็ก ลวดตะข่ายมาครับที่ล้อมรั้วนะครับผมที่ซื้อได้จากไทยวัสดุนะครับผม เป็นเคลือบ ไซยาไนด์ไนท์อะไรนี่แหละ <laughs> แข็งแรงครับกันสนิมเป็นแผงลวดสำเร็จรูปครับผมสำหรับล้อมรั้ว แค่ตั้งเสาปั๊บอันนี้ก็ ตั้งเสาปูนแบบนี้นะครับผมก็ ใช้ สายพลาสติกสาย นี่นะครับผมรัดได้เลยครับผม หรือจะซื้อแบบที่สำเร็จมีเหล็กขาตั้งด้วยนะครับผมเหล็กขาฝังแล้วก็ ทำเป็นรั้วรอบบ้านได้เลยครับผมแต่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์เอามา adapt เอาปลูกดอกไม้ มา ก็ทีนี้นะใช้ สายลวดมัดเอาเรียบร้อยแล้วครับผม ก็แข็งแรงดี ทีนี้ก็จะถึงเวลาการแขวนนะครับผม มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ก็มีกระถางแบบนี้ครับผมไว้แขวนดอกพิทูเนียซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลย <laughs> แขวนก็ง่ายๆครับผมลองแขวนดู ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่เดี๋ยวเวลาพิทูเนียย้อยมาก็จะคลุมพลาสติกสวยงาม <laughs> จะปลูกอะไรก็ปลูกเลยนะครับผมเดี๋ยวมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ทำให้ดู ซื้อกระถางมาด้วยฮะแบบนี้ครับผม เนี่ยฮะก็แขวนเลยครับ ก็จะได้ต้น มา เนี่ยก็จะมีที่แขวนอย่างนี้นะครับผมกระถางก็จะมีเซตมา ก็ง่ายๆครับผมปลูกได้หลายต้น สบายสบาย มิสเตอร์ฟลาวเวอร์ทำให้ดูครับ ปลูก รับรองปลูกสนุกแน่ <laughs> ขอให้มี ข้างบนเนี่ย เป็นซุ้มนะครับผม ซุ้มที่ปูพลาสติกเรียบร้อยแล้วครับผม กรองแสงลงมา 60% นะครับ นี่ฮะ ก็จะปลูกได้หลายต้นมากเลยครับผม เอาพิทูเนียเอาอะไรใส่ก็ได้ให้มันเป็นแบบ สวนแนวตั้งนะครับผม แขวน ครับ ง่ายๆ มาอีกมีเยอะ <laughs> ปลูกเข้าไปพิทูเนียมีที่บ้านมีเป็น เกือบพันต้น นะฮะเดี๋ยวก็จะมีโอ้หลายๆสี ถ้าไม่ชอบก็เอาแบบสีครีมแบบนี้เลยอะครับผมโอ้ชอบมากเลยสีครีมขาวแบบนี้อะครับผม พิทูเนียนี่ปลูกง่ายครับแนะนำไปหลายคลิปแล้ว เนี่ย หรือจะปลูกที่สองต้นรวมกันเลยก็ได้ครับผม ใส่ ขุยมะพร้าวกับทรายลงไปง่ายๆครับปลูกพิทูเนีย เอาวางไว้ตรงนี้ นี่ฮะแขวนเลยครับผม อู้เดี๋ยวโตมาย้อยสีสวย ใส่เยอะๆเลย <laughs> เพื่อจะได้มีที่ปลูกเยอะๆเพราะว่าพิทูเนียเยอะมากเลยครับผม นี่ฮะเป็นตัวอย่าง ก็ง่ายๆนี่ครับ เดี๋ยวรีวิวต้นไม้ไปก็จะมีฉากที่สวย เดี๋ยวใครอยากไปทำที่บ้านพื้นที่มันน้อย มันแคบ ก็ใช้เหล็กอย่างที่มิสเตอร์ฟลาวเวอร์แนะนำนะครับผม ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 1,300 บาทครับแพงหน่อยนึงครับผมแต่ว่า คุ้มค่าแข็งแรงแล้วก็ เคลือบสารกันสนิมไว้ด้วยครับผมเราจะ adapt ไปใน ปลูกแขนแบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่ที่ แขวนแบบนี้ก็ได้ครับสบู่ยาสีฟันนี่ครับผม นี่ฮะ อันนี้ไม่ดี เถิบมาทางนี้หน่อยก็ได้ครับผม อย่างนี้ก็ได้ครับผม ก็หาดอกไม้ใส่ <laughs> เป็นกระถางมาสวมใส่ หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ครับผมง่ายๆครับ ตัวกระถางนี้ก็ประมาณสัก40 บาทนะครับผมอย่างนี้ครับผม กันไป ก็จะออกไปแซวแนวนี้ครับผม ลองไปทำดูครับผม <laughs> ง่ายๆสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับผม สวยงามเดี๋ยวยังไม่ใส่ดอกไม้ถ้าใส่ดอกไม้ไปมันก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์หลายสีสัน ก็จะดูสวยงามนั่งกินข้าวนอกบ้านนี่สบายๆเลยครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับ